นครปฐม เปิดศูนย์ประสานงานเพื่อไทย นครปฐม เพื่อไทยนครปฐม ลุยพื้นที่บางเลน เดินรับฟังปัญหาชาวบ้าน พร้อมเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเขต สี่ เขต ห้า อ้อนชาวนครปฐมเลือกผู้สมัครสสยกจังหวัด เพื่อช่วยให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์จนสามารถจัดตั้งรัฐบาลนำนโยบายดีๆไปปฏิบัติได้จริง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที นายประเสริฐ จันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย เป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยเขต สี่ เขต ห้า จังหวัดนครปฐม ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ สิบ ตำบลนราภิรมย์ อำเภอบางเลน เพื่อใช้เป็นสถานที่ติดต่อประสานงานระหว่างตัวแทนพรรคกับสมาชิกหรือผู้สนับสนุนในพื้นที่ ซึ่งมีว่าที่ผู้สมัครสสและผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยในจังหวัดนครปฐมมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยมีการจับกลุ่มพูดคุยของชาวบ้านถึงกระแสแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยในระดับประเทศ จะส่งผลถึงการแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยในจังหวัดนครปฐมด้วยอย่างแน่นอน นายประเสริฐได้กล่าวปราศรัยตอนหนึ่งว่า ตอนนี้ที่นครปฐมไม่มีบ้านใหญ่ มีแต่บ้านของประชาชนที่ต้องทนทุกข์มาตลอด แปด ปี แต่ตอนนี้ไปเราจะไม่ทนกับรัฐบาลเก่าที่อ้างว่าจะเข้ามาปฏิรูปการเมือง แต่ปรากฏว่าการปฏิรูป สี่ ปีแรก เราได้พรรคพลังประชารัฐ สี่ ปีต่อมา เราได้พรรครวมไทยสร้างชาติ จึงอยากให้พี่น้องประชาชนใช้การเลือกตั้ง กระชากหน้ากากคนดีออกมา โดยในวันนี้ตนขออาสาเป็นทัพหน้าในการพบปะกับพี่น้องประชาชน แต่หลังจากนี้จะมีทัพหลวงที่นำโดยอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมาพบปะพี่น้องชาวนครปฐม รวมทั้งจัดเวทีปราศรัยใหญ่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องว่าคราวนี้พรรคเพื่อไทยเอาจริง จึงขอให้เลือกผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยยกจังหวัด ทางด้านนายวินัย วิจิตรโสภณ ว่าที่ผู้สมัครสสเขต สี่ ซึ่งประกอบด้วยอำเภอบางเลน อำเภอดอนตูม ขอให้พี่น้องชาวนครปฐมเลือกผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์จนสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้จริง เพราะถ้าไม่แลนด์สไลด์หรือได้สสไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ คน ก็จะได้ผู้นำคนเก่าหรือรัฐบาลชุดเก่าเข้ามาบริหารอีก เพราะเขามี สองร้อยห้าสิบ สวคอยยกมือสนับสนุนอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่าเราจะเลือกพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใดเราก็จะได้ พลเอกประยุทธ์หรือไม่ก็พลเอกประวิตรเข้ามาเป็นรัฐบาลเหมือนเดิมมีแต่ช่วยเหลือพรรคเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์เท่านั้นจึงจะสามารถเปลี่ยนรัฐบาลได้ ซึ่งนโยบายดีๆใครๆก็พูดได้ แต่พูดแล้วทำได้จริงหรือเคยทำให้ประชาชนได้เห็นมาแล้ว ตั้งแต่สมัยดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตร ก็มีแต่พรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่คิดใหญ่ทำเป็น ไม่ใช่ทำเป็นคิดนโยบายขายฝัน เอาไว้ตอนหาเสียง พอทำไม่ได้ก็ไปลบข้อมูลในเว็บไซต์ ทิ้งไป อย่างนั้นพรรคเพื่อไทยไม่ทำแน่นอน ขณะที่นายประภัส จงสงวน แกนนำพรรคเพื่อไทยที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยความมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะสู้กับบ้านใหญ่นครปฐมได้อย่างแน่นอน เพราะประชาชนเคยเห็นฝีมือการบริหารของพรรคเพื่อไทยในอดีตมาแล้ว หลังจากรัฐบาลชุดนี้อยู่มา แปด ปี แต่ไม่มีอะไรดีขึ้น นอกจากจะสร้างแต่หนี้สินและหลายเรื่องก็ทำไม่ถูกต้อง เช่นระบบขนส่งมวลชนหรือระบบ ราง เพราะคิดแต่เรื่องการก่อสร้างโดยไม่มีการวางแผนว่าสร้างไปแล้วมีความพร้อมในด้านต่างๆหรือไม่ นโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พูดแล้วทำได้จริงหรือไม่มีแต่พรรคเพื่อไทยเท่านั้นสำหรับว่าที่ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยทั้ง หก เขตได้แก่เขตหนึ่ง นางสาวธนัญญา พันการรุ่ง เขตสอง นายธนกร ชาวนเมธา เขตสาม นายทรงพล ชูสินกุล เขตสี่ นายวินัย วิจิตรโสพล เขตห้า นายมานพ คำหวาน และเขตหก ดอกเตอร์ระวัง เนตรโพแก้ว การเลือกตั้งครั้งนี้ว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยต้องต่อสู้กับบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยด้วยกันมาแต่ก่อน ตอนนี้ย้ายไปอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาแล้ว ซึ่งการเลือกตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้ส่งผู้สมัครเอง แต่ตระกูลสะสมทรัพย์ก็แพ้พรรคการเมืองอื่นไปหลายเขต มาครั้งนี้พรรคเพื่อไทยส่งลงครบทุกเขต ท่ามกลางกระแสความนิยมในตัวนางสาวแพทองธารที่มีเหนือผู้นำพรรคคนอื่นๆ จึงเชื่อว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในจังหวัดนครปฐมครั้งใหญ่อย่างแน่นอน
ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจังหวัดนครปฐมนี่เป็นจังหวัดที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดเขตจังหวัดภาคกลางนะครับ มีผู้แทนทั้งหมดหกเขต พรรคเพื่อไทยครั้งนี้ส่งสส ลงสมัครทั้งหกเขตนะครับซึ่งแต่ละเขตที่เราได้ส่งลงนั้นเป็นผู้สมัครที่มีศักยภาพ ในการเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนหลายท่านเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับหลายท่านทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยมีความมั่นใจอย่างยิ่งนะครับว่า จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งที่จังหวัดนครปฐมยกจังหวัดนะครับ ส่วนกรณีที่มีคำถามว่าเรื่องบ้านเล็กบ้านใหญ่นั้น นะครับของนครปฐมนั้นผมเรียนตรงๆนะครับว่าวันนี้ที่จังหวัดนครปฐมไม่มีบ้านเล็กบ้านใหญ่แล้วนะครับ มีแต่บ้านของพี่น้องประชาชน เป็นด้านที่พี่น้องประชาชนต้องช่วยร่วมกันสร้าง เพื่อสร้างศักยภาพของจังหวัดนครปฐมให้สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็ดี เรื่องการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอยู่เยอะนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรื่องเกษตรมูลค่าสูงเนี่ยซึ่งจังหวัดนครปฐมเองนี่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการสร้างเกษตรที่มีศักยภาพสูง มีมูลค่าการเกษตรที่มีราคามาก เพราะนั้นแล้วเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่มันตรงกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยพอดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โอท็อป หรือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ เพราะนั้นเนี่ยครั้งนี้จึงมีความมั่นใจด้วยบุคลากรที่เราได้ส่งทั้งหมด หก ท่าน แล้วก็ด้วยนโยบายของพรรคนะครับ และขณะนี้เราได้ปล่อยให้ผู้สมัครของเราได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องพบปะกับพี่น้องประชาชนครับ มีความมั่นใจมากครับ
ดูกระแสในขณะนี้เนี่ยโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์เนี่ยประเมินยังไงบ้างฮะ
วันนี้ถ้าดูจากโพลสำรวจทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตภาคกลางนี่จะเห็นอย่างชัดว่าความนิยมของพรรคเพื่อไทยนี่มาลำดับที่หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้สมัครเขตเลือกตั้ง ผู้สมัครในระบบบัญชีรายชื่อนี่ได้รับความนิยมสูงทุกจังหวัดนะครับ เพราะนั้นครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าประชาชนเนี่ยในจังหวัดนครปฐมนี่อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนจากพรรคเดิมๆเนี่ยที่เคยเลือกมาในอดีตเนี่ยในปี หกสองเนี่ยอยากเปลี่ยนเป็นพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนครั้งนี้จะทำให้ชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องในจังหวัดนครปฐมนี่ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาผมยืนยันครับ
เอ่อมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเกี่ยวกับบทบาทกกตอย่างไรบ้างครับเพราะว่าตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องเอ่อการรายงานผลแบบเรียลไทม์ซึ่งตอนนี้กกตดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยชัดเจนว่าจะมีตรงนี้หรือไม่นะตรงนี้มีมีความเป็นห่วงไงไหมฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเราได้ติดตามการทำงานของกกตมาโดยตลอดนะครับว่าก่อนหน้านี้กกตได้รับงบประมาณเนี่ยในการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยเพื่อรายงานผลคะแนนเป็นแบบเรียลไทม์เรียกว่านับคะแนนแบบต่อเนื่องพี่น้องประชาชนจะทราบผลคะแนนทันที แต่ภายหลังนี่ทราบมาว่าเนี่ยจะไม่เอาระบบนี้มาใช้อีกแล้วนะครับ เพราะนั้นแล้วอยากจะกราบเรียนไปยังกกตว่าเนี่ยเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยขอให้มีความบริสุทธิ์ ยุติธรรม มีความเที่ยงธรรม และการเลือกตั้งทุกทุกขั้นตอนเนี่ยต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ การเลือกการนับคะแนนต่างๆก็ดีเนี่ยเรียกว่าพอปิดหีบปุ๊บเนี่ยต้องให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการรับรู้คะแนนนะครับว่าคะแนนที่เขาเลือกไปหลังจากการปิดหีบนี้เนี่ยเขาได้เลือกใครนะครับเพราะนั้นแล้วนี่เจ้าหีบนี่เลือกเสร็จเอากลับไปพักก่อนนี่ไม่ได้ จะประกาศทีหลังนี่ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นแล้วการ เราจับตาดูอยู่นะครับขอให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนตรวจสอบได้นะครับ
คิดว่าครั้งนี้กระแสจะสู้กระสุนได้ไหมฮะการเลือกตั้งครั้งนี้
เราเชื่อมั่นในนโยบายของพรรคนะครับเพื่อไทยนี่ว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ได้เอาเงินเป็นปัจจัยในการตัดสินใจในการเลือกตั้ง แต่พี่น้องมองอนาคตของประเทศ นะครับว่ามองเห็นประเทศที่ต้องเดินทางไปข้างหน้า ว่า ชีวิตลูกหลานเขาจะอยู่ยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าได้เงินเนี่ยสามร้อยห้าร้อยนะครับต้องขออนุญาตว่าใช้แป๊บเดียวก็หมด แต่ถ้ามองอนาคตลูกหลานในเรื่องยาเสพติดก็ดีเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องก็ดีเนี่ย แต่เห็นได้ชัดว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย เรามองเห็นอนาคตของประเทศอย่างชัดเจนนะครับเพราะนั้นเรื่องเหล่านี้ พรรคมีความมั่นใจว่า ถ้าได้ นโยบายของเราไปแล้วเนี่ยประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ สังเกตในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่เราเคยเป็นรัฐบาลในนามของพรรคไทยรักไทยในอดีตเนี่ย นโยบายเรื่อง สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย เคยรักษาเคยใช้บริการแล้วก็ลดต้นทุน ที่เคยจะต้องจ่ายเงินบางคนจ่ายเป็นแสนเนี่ยจ่ายแค่สามสิบบาท หลายโครงการหลายอะไรต่างๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ พูดนโยบายอะไรออกไปแล้วทำได้จริง เพราะนั้นแล้วพี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าสิ่งที่เราประกาศไปแล้วเนี่ย สามารถปฏิบัติได้นะครับก็เราเชื่อมั่นในนโยบายของเรา แล้วก็เชื่อมั่นว่าถ้าประชาชนได้ฟังแล้วเนี่ย เขาจะเอานโยบายเป็นหลักเพราะเขามองอนาคตของประเทศเป็นหลักครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
เอ่อ มั่นใจแค่ไหนว่าครั้งนี้การเลือกตั้งในจังหวัดนครปฐมเนี่ยพรรคเพื่อไทย จะสามารถสู้กับเจ้าของพื้นที่หรือว่าแชมป์เก่าอย่างบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ได้ครับเรามีอะไรเป็นจุดขายครับ
เออจริงๆแล้วนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนะครับคงคงเห็นนะฮะฝีมือการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับ สี่ปีที่ผ่านมานะครับเราหายไปจากนครปฐมนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของอะไรฮะทางการเมืองนะครับเพิ่มเพิ่มวันนั้นเนี่ย เรามีพรรคไทยรักษาชาตินะฮะและไทยรักษาชาติจะเป็นผู้ที่ลงที่นครปฐมและเพิ่นไทยรักษาชาติถูกยุบไปก็เลยทำให้เราห่างหายไปจากนะฮะเพื่อไทยก็เลยหายหน้าไปจากทางนครปฐมนะครับแต่วันนี้นะครับเรียนนะครับว่าเรากำลังจะกลับมานะครับแล้วกลับมาพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าเพื่อไทยนะครับคือของจริงนะครับของจริงนะครับที่ท่านคุยกันเนี่ยนะครับ
ครับโอ้โหท่านพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็ขอประทานอภัยถูกต้องหลังจาก
ผมเรียนเลยครับว่า มันพูดง่ายนะครับว่าเราจะทำนู่นทำนี่หรือเราจะแลนสไลด์แต่ผมเรียนเลยนะครับว่าเราเป็นพรรคที่เคยทำเรื่องนี้มาได้นะครับและทำมาแล้วนะครับในขณะที่ของท่านเนี่ยท่านอยู่มาแปดปีเนี่ยครับผมถามว่าท่านทำอะไรให้เกิดอะไรฮะความเปลี่ยนแปลงกับประเทศไทยจริงๆบ้างนอกจากสร้างแต่หนี้นะครับไม่ได้พัฒนาอะไรเท่าไหร่สิ่งที่ท่านพัฒนาไปนะครับมันจะเป็นรถไฟทางคู่
นะครับที่เดินทางมา
นะขนส่งมวลชนในกรุงเทพเนี่ยผมเรียนว่าที่ท่านทำไปเนี่ยมันผิดหมดเลยนะฮะแล้วมันทำให้เราเนี่ยนะครับในฐานะผู้ที่ต้องเข้ามาดูแลเนี่ย นะครับ เกิดปัญหามากมายนะครับ นะฮะเพราะความผิดพลาดของการที่ไปคิดแต่เรื่องของการก่อสร้างนะคิดถึงแต่เรื่องของอะไรฮะ สร้างสร้างอย่างเดียวโดยไม่คิดว่าเมื่อสร้างไปแล้วเนี่ยท่านเตรียมทุกอย่างพร้อมหรือเปล่าท่านมีความพร้อมในเรื่องอื่นหรือเปล่าแล้วท่านท่านทำให้ประโยชน์เนี่ยนะมันตกกับประเทศไทยจริงๆหรือเปล่านะครับตรงนี้ครับที่เราจะมา บอกให้พี่น้องฟังนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทย
ดูเสียงตอบรับของพี่น้องชาวนครนครปฐมกับพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ผมคิดว่าจากวันนี้นะครับที่เราเห็นเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ท่านวินัยท่านมานพเนี่ยครับก็เห็นว่าชัดเจนนะครับว่าพี่น้องเนี่ยครับตื่นตัวแล้วก็ทุกคนพอรู้ว่าเพื่อไทยกลับมาเนี่ยก็ให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับนะฮะหลายๆส่วนนะครับก็กลับมานะครับอย่างพี่น้องเสื้อแดงนะฮะก็กลับมาที่นครปฐมนะฮะมาให้เห็นเลยว่าเขายังอยู่นะฮะนะแดงนครปฐมก็ยังอยู่แล้วทุกคนก็พร้อมที่จะเป็นสานเสียงให้เราพร้อมทุกคนพร้อมจะทำให้เกิดแลนด์สไลด์นะฮะเพราะฉะนั้นผมผมเรียนเลยนะครับว่า วันนี้เนี่ยครับ ไอการพูดนะฮะต่างคนต่างพูดได้นะครับรอดูวันเลือกตั้งครับรอดูผลการเลือกตั้งว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะแต่ผมเรียนยืนยันนะครับว่า นะฮะเพื่อไทยนะฮะคือของจริงนะครับเราคือของจริงที่ท่านทำเนี่ยนะครับผมเรียนจริงนะที่ท่านนะฮะ ทำมาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่ทำให้ท่านเนี่ยไม่ไม่ได้คะแนน นะครับวันนี้นะครับมันมันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงจริงๆจังๆแล้วนะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโดยใช้กำลังหรือใช้อาวุธนะครับวันนี้ครับคือประชาธิปไตยของจริงที่จะเกิดขึ้นครับผม สวัสดีครับผม
ไม่เป็นไร เลขาพรรคมา
เดี๋ยวได้ขามาเดี๋ยวได้ขามา
อ่า
นะฮะ
News24 ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน